สวัสดีสาวๆพวกเธออยากสร้างบ้านใหม่กันไหม ไอเดียเจ๋งมาก ที่แห่งนี้เหมาะกับทุกคนแน่นอน กับทุกคนเหรอ แน่ใจได้ไง มันน่าขยะแขยง โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสั่งตัวต่อเลโก้เยอะๆ แล้วก็มาสร้างบ้านที่สวยงามและน่าอยู่กัน เอาล่ะพัสดุมาส่งแล้ว เจ๋ง โอ้โห มีตัวต่อสวยๆเยอะมากเลย ตอนนี้ฉันสร้างบ้านที่สวยที่สุดให้ตัวเอง และดีกว่าเดิมด้วย ตัวต่อ2-3 อันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เจ๋งมาก และตัวต่อสีเขียวจะเป็นหลังคา เรียบร้อย ฉันมีความสุขจังเลยที่อยู่ที่นี่อะฉันไม่มีเงินซื้อของเพราะงั้นต้องใช้ความฉลาดของฉัน กล่องลังนี่แหละเหมาะมาก แล้วก็สกอตเทปเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน มาสร้างบ้านที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ เอาล่ะต้องติดกล่อง2-3 กล่องตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เยี่ยมมากเลยสิปังสุดๆ และฉันต้องทำหน้าต่างด้วยคัตเตอร์ และตรงนี้ด้วยหน้าต่าง ว้าวเพื่อนบ้าน บ้านเธอน่ารักจังเลย โอ้คนธรรมดาพวกนี้ แค่เห็นฉันก็จะอ้วกแล้ว แต่ตอนนี้ฉันต้องสั่งบ้านใหม่ที่สวยงามให้ตัวเอง หรือว่าสวยกว่าเดิมดีนะ ใช่แล้ว ปราสาทอันนี้แหละ นี่แหละที่ฉันต้องการ อ๋อ มันกำลังมาแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ โอ้ว้าว ปราสาทมาจากไหนกัน นี่คือปราสาทของฉันเอง เจ้าหญิงต้องอยู่ในปราสาทเสมอ สวยจังเลย สาวๆดูได้แต่ห้ามแตะนะ นี่มันสวยงามมาก ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ เจ้าหญิงต้องอยู่ในสิ่งที่ดีที่สุด รายงานสดในละแวกบ้านของเรามีการปรากฏตัวของเด็กหญิงที่รวยสุดๆ ก็คือแซนดี้ เธอซื้อปราสาทสีขาว เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรอีกเนี่ยน่าสนใจ สวัสดีตอนบ่าย ฉันชื่อแม็กซิน แล้วพวกนี้เป็นใครกันเนี่ย ออกไปจากที่ดินของฉันนะ นี่มันบุกรุก เอากล้องมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ หยุดก่อน อย่าแตะต้องกล้องของฉันนะ เราจะไปแล้ว ออกไปเลย อย่ากลับมาอีก ฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่ชอบนักข่าวเลย บ้านของฉันดูเรียบง่ายเกินไปเมื่อเทียบกับปราสาทอะใช่แล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว บ้านของฉันทำมาจากกระดาษลังเลยสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ ไม่ต้องการอุปกรณ์มากมายด้วย แค่ปากกาแท่งเดียวเท่านั้น ดูสิ ง่ายสุดๆ ด้วยปากกาแท่งนี้ เสร็จแล้ว เคสบ้านของฉันเป็นไงบ้าง โอ้ใช่มันเจ๋งมาก งั้นฉันต้องอัปเกรดบ้านของฉันเหมือนกัน ฉันมีไฟ LED แล้ว ตอนนี้ก็แค่ติดให้รอบบ้าน ส่วนด้านบนสุดเราต้องปักธงด้วยนะ โอ้ว้าวน่ารักมาก เราต้องโพสต์ลง TikTok ด่วนเลยผู้ติดตามของฉันดูสิบ้านใหม่สวยไหมชอบหรือเปล่าและนั่นคือบรินนี่เพื่อนบ้านใหม่ของฉันเอง และนั่นคือเพื่อนบ้านอีกคนของฉันชื่อแซนดี้เธออาศัยอยู่ในปราสาทสีขาวหลังใหญ่ อย่างน้อยก็บอกกันสักหน่อยสิว่าจะถ่ายต้องเติม makeup สักหน่อยแล้ว ใช่แล้ว makeup ฉันชอบระบายสีมากๆทำไมไม่ทาสีบ้านล่ะ ทำไมพ่อของฉันบอกว่าฉันทำงานไม่เป็นนะ ฉันสามารถทาสีบ้านได้ทั้งหลัง และก็ปักธงด้วย สวยงาม ที่นี่สวยมากจริงๆอัญมณีก็ดูน่าอร่อยมันกินได้หรือเปล่านะออกมาสิ เกิดอะไรขึ้นมีขโมยกลางวันแสกๆนี่นะตำรวจฉันต้องการตำรวจ ช่วยด้วยค่ะขโมย มานี่เลยอยู่ตรงนั้น ตรงไหนฉันจับแกเธอคือขโมยใช่ไหมหยุดนะนี่กลับมา เอาล่ะต้องล้อมบ้านด้วยรั้วจะได้ไม่มีคนบุกรุกเข้ามา เห็นนี่ไหมคนโจรไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามรั้วมานะ เข้าใจปะ โอ้ฉันไม่อยากเข้าไปสักนิด อัญมณีของเธอก็กินไม่ได้สักหน่อย ตอนนี้ฉันทำรั้วให้เต็มได้เหมือนกัน แต่ว่ามันสวยกว่าของเธอแน่นอน เข้าใจปะ ดูสิมันสวยมากเลย เอออิจฉาเป็นนะ โอ้เคทก็ทำรั้วเหมือนกัน ใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ด้วยการใช้ท่อแบบนี้ มันมีสีสันสดใสมากดูสิ ไงเพื่อนบ้าน โอ้โหแล้วแซนดี้กำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันกำลังพักอยู่ไงแค่ดูคนงานทำ ระวังต้นไม้เงินด้วยนะมันมีมูลค่านับล้านมันแพงมากๆเลย และตอนนี้ก็ออกไปได้แล้วทุกคนฉันอยากอยู่คนเดียวนะ นี่เป็นบ้านที่หลังใหญ่มาก ทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ฉันทำสนามหญ้าที่สวยงามตัวเอง ใช่ฉันสร้างทางเดินที่สดใสด้วย M&M ส่วนตรงนี้มีตู้กดสารพัดของอร่อยใกล้ๆด้วย อร่อยมาก ไม่ว่าหิวตอนไหนก็ได้กินเสมอ และตรงนี้มีพัดลมเล็กๆเพื่อให้ความเย็นสบาย ฉันอยากทำอะไรเจ๋งๆเหมือนกันที่สนามหญ้าของฉันนะ ต้องใช้เลื่อยไม้และก็สมอง เป็นทางเดินที่สวยงาม ดูนี่สิสวยแค่ไหน แล้วก็มีดอกไม้ด้วยตรงนี้ และจากนั้นก็อีตอไม้ของฉันเอง ดูสิทำเองนะ อะไรอะ ทางนี้ทางนี้ใช่แล้วเทลูกบอลลงมาเลย เยี่ยมมากฉันมีลูกบอลหลากสีเต็มสระบริตนี่มาหาฉันแล้วเข้า นี่มันเจ๋งไปเลยสระบอลสุดยอดมากเคทนั่งรออะไรอยู่ล่ะมาเล่นด้วยกันสิ แซนดี้อยากเล่นกับเราไหมอะมาเร็ว ไม่มีทางหรอก บ้านหลังนี้ดูดีมากเมื่อมองจากภายนอกแต่ข้างในสกปรกเกินไปมีใยแมงมุมด้วยอะน่ากลัว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมาเลือกพรมกันดีกว่าสีชมพูเข้ม ขอเอาหมอนสีขาวฟูๆ แล้วอะไรอีก รูปนี้ฉันสวยกว่า โอ้เสร็จสักทีต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโคมไฟดวงดาว ภาพวาด แล้วก็เงินเยอะๆมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง และตรงนี้มีหมอน ตรวจงานได้ครับคุณหนู ใช่แล้วมันสมบูรณ์แบบห้องสำหรับเจ้าหญิงอย่างฉัน ฉันมีความสุขจัง ดีจังเลยที่ฉันมีเงินเยอะขนาดนี้ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันก็ต้องทำอะไรเจ๋งๆเหมือนกันแล้วอะ ต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้วไฟ LED กลางคืน แล้วก็ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดฮอต แล้วก็ไฟมากกว่านี้ และของเล่นนุ่มๆอีกหลายตัวใส่ลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ figure สุดโปรดของฉัน เสร็จแล้วตอนนี้ก็นอนได้ เคสตกแต่งภายในได้สวยจังเลยฉันก็ต้องการเหมือนกัน ตอนนี้ฉันต้องหาอะไรที่น่าสนใจในกองขยะนี้ เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยนี่บ้านของฉันนะ เอามาตอนนั้นของฉัน ฉันเห็นก่อนนะ แล้วนั่นคือใครอะ เออฉันแค่ผ่านมานะ ตอนนี้ฉันต้องการเจ้าแมวตัวน้อยไปเบาๆเดี๋ยวย่าตื่น มากับฉันนะเจ้าตัวน้อย เธอจะอยู่ตรงนี้กับฉันเรามีบ้านที่แสนวิเศษ ดูนี่สิมันดีแค่ไหนมีภาพวาดและก็งานฝีมือด้วยนะ น่ารักมากๆ เอ้ยอะไรกันเนี่ย อ๋อแล้วทุกคนหาฉันเจอได้ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อนดีไหมคะ อย่าวิ่งไล่ฉันนะเราควรประนีประนอมกันสิ งานอดิเรกของฉันคือการช้อปปิ้ง โอ้บริตนี่วิ่งมาทำไมเนี่ยหยุดนะยายบ้า โอ้ฉันล้มหมดเลยอะ สาวๆพวกเธอทำอะไรกัน ใช่ต้องใช้อีกทาง เขาอย่างชั่ว กำลังเล่นบอลกันอยู่งั้นเหรอคนธรรมดาน่าเบื่อจริงๆแต่ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันน่าจะชวนสักหน่อย ฉันต้องทำลายความสุขของพวกเธอด้วยแสงแดดและมันขยายมันง่ายมาก จากนั้นฉันก็เผาบ้านของบริตนี่ได้แล้วดูสิ นั่นกลิ่นอะไรอะเอ้ย บ้านของฉัน เคสเรียกรถดับเพลิงแล้วบ้านฉันไฟไหม้ทำยังไงดีไฟแรงมาก บ้านของฉันมันเป็นลังอะ ตอนนี้ต้องกำจัดเคสออกไปด้วย จะทำลายบ้านเธอให้เป็นชิ้นๆฉันกำลังเป่าอยู่นะบริตนี่บอกแขนแรงๆ เกิดอะไรขึ้น ใครทำลายบ้านของฉันกัน โอ้ไม่นะ บ้านแสนสวยของฉัน พวกเธอได้รู้ถ้าไม่ชวนแซนดี้ไปเล่นจะเป็นยังไง เคสฉันขอโทษนะแล้วก็เสียใจด้วยแต่ตรงนี้ไฟไหม้อยู่ โอ้ดับแล้วบ้านของฉันถูกไฟไหม้หมดเลยตอนนี้จะอยู่ที่ไหนเนี่ย แซนดี้เธอเป็นคนทำใช่ไหม ฉันเหรอใช่ฉันเอง เอาล่ะ ตอนนี้เธอต้องโดนบ้าง พร้อมไหมเคสงั้นก็ไปกันเลยบุกปราสาทสีขาว เธอทำลายบ้านของเรา เราต้องทำลายบ้านของเธอ ฉันโจมตีเธอด้วยเงิน นี่คือการโจมตีที่แสนน่ากลัวจากคนรวยเข้าใจไหม เอาไปเลย เฮ้ยแล้วเงินอยู่ไหนอะ โอ๊ย นี่ไงเอาไปเลยสำหรับเพื่อนบ้านของฉัน นี่แน่งั้นก็พอกันที เธอต้องโดนฝุ่นของฉันจากแป้งดีออถูกใจหรือเปล่า ไม่ชอบใช่ไหมคงไม่คุ้นเคยกับเครื่องสำอางหรูๆใช่ปะล่ะ พวกเราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่ตอนนี้ เธอต้องเจอท่าไม้ตายของฉัน เอานี่ไปเลย เธอกลับมาอีกแล้วเหรอ งั้นก็ฉันต้องป้องกันตัวเอง เธอไม่สามารถทะลุเกราะไทเทเนียมของฉันได้หรอก โอ้ เธอทำได้ หยุดนะฉันไม่มีอาวุธแล้วอะ งั้นยิ่งดี ฉันจะเตะเธอให้หงายไปเลย เอ้ยแล้วนี่อะไรอะ มันคือความช่วยเหลือเขามารับฉันแล้ว ลาก่อนพวกคนจน เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับเธอเลย เธอบินหนีไปแล้วบริตนี่ไม่ต้องเศร้านะดูสิว่าฉันมีอะไร แต่ว่าเรามีกระสุนแค่นัดเดียวเพราะงั้นยิงให้ดีๆได้เลยจะยิงเธอให้ร่วง ดีจังเลยที่บินหนีออกมาได้ อ๋อ เมื่อกี้อะไรกันเนี่ยอ๋อฉันกำลังหล่นแล้ว เย้แล้วชนะตีมันกันหน่อยเคท ตอนนี้เคทกับบริตนี่ก็ยึดปราสาทนี้ได้แล้ว ฉันอยู่ที่ไหนอะนี่มาอะไรกันกองขยะเหรอน่าขยะแขยงจังเลยสกปรกมาก สวัสดีคนสวยมาอยู่ด้วยกันไหม ในกล่องของฉันมีลูกบอลหลากสีเยอะมากเลยดูนั่นสิต้องเอามาแปะที่บ้านนะ แต่ยังไงให้ดีที่สุดนะโอ้นั่นไงสายรุ้ง สุดยอดไปเลยฉันต้องลองทำตามเหมือนสายรุ้ง มันต้องออกมาสวยแน่นอน เสร็จแล้วเจ๋งมาก และอะไรอีกนะ ลูกโป่งงั้นมาเป่ากัน โอ้เยี่ยมแขวนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เยี่ยมมากเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ แม่จ๋าบ้านของฉันมันกำลังลอยไปแล้วฉันจับแกไว้ไม่ให้ไปไหนหรอก ค่อยยังชั่ว ไม่เคยมีบ้านลอยได้มาก่อนเลย ส่วนฉันจะตกแต่งบ้านเหมือนกันด้วยตุ๊กตานุ่มๆหลายๆตัวเลย น่ารักมากด้วย ส่วนฉันตกแต่งด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มนิ่มบ้านของฉันทั้งจะสวยและก็นุ่มไปด้วย ฉันติดมันให้ทั่วได้ที่เย็บกระดาษ เท่านี้ก็เรียบร้อย สวยงาม เอาล่ะฉันทำตุ๊กตาเสร็จแล้ว ฉันเพิ่งสร้างบ้านที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน มาดูกันว่ามีอะไรอีกนะ โอ้แมวน่ารักจังเลย และยาวอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ว้าว อ๋อรู้แล้วว่าจะไว้ที่ไหน มันจะเป็นรั้วคอยปกป้องบ้านที่น่ารักของฉัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้มาดูบ้านสุดน่ารักและสดใสของฉันไปพร้อมๆกันนะ ส่วนฉันติดพรมสีชมพูเสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องเพิ่มอย่างอื่นด้วยสิ โอ้ใช่แล้ว บ้านฉันจะไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่จะเป็นบ้านฮักกี้วักกี้ตัวใหญ่ เธอรู้จักไหมเธอคือคิสซี่มิสซี่ สุดที่รักของฉัน เยี่ยมไปเลย พวกเธอบ้านเจ๋งมากฉันอยากได้บ้านแบบนี้ให้ตัวเองเลยนะเนี่ย งั้นไปกันต่อเลย เอ้ยอยากมาเยี่ยมฉันไหม งั้นไปกันเลย โอ้ในนี้ว่างเปล่าจัง เราต้องจัดห้องเป็นสไตล์ของตัวเอง ในรูปเซลฟี่สุดเท่ก็ไม่เลว และฉันยังมีมุมปาลูกดอกด้วย โอ้ยอยากจามอะ โอ้โหลูกบอลเข้ามาอยู่ในจมูกฉันได้ยังไงเนี่ยแต่เป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลยมาเติมลูกบอลให้เต็มห้องกัน โอ้แล้วนี่คืออะไรห่วงบาสเกตบอลเหรอ สุดยอดแขวนไว้ตรงนี้เลย เราสามารถโยนลูกบอลลงห่วงได้แล้ว เป็นไงล่ะใช่ลงเข้าเป๊ะเลยฉันยังสามารถโยนไปทางนั้นได้ด้วย โอ้แต่เบี้ยวนิดหน่อยต้องแบบนี้ใช่แล้วคะแนนเต็ม โอ้ฉันมีตู้กับขนมอัตโนมัติด้วย ฉันอยากกินขนมมาก ของอร่อยอยู่นี่แล้ว มันลองกัน ใช่แล้วตอนนี้เป่าลูกโป่งใหญ่ เอาล่ะมาที่บ้านของฉันกัน ในนี้ยังว่างเปล่าและน่าเบื่อมากเราต้องแก้ไขมันฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันชอบเกมเตอร์ติสเพราะงั้นฉันตกแต่งกำแพงในสไตล์ของเกม เยี่ยมไปเลย และฉันต้องการพรมนุ่มๆด้วย อยากเห็นอะไรไหม ของเล่นกลายเป็นพรมสุดเจ๋งได้ และหมีน้อยตัวนี้มีรูปถ่ายของฉันแม่มอบให้ฉันเอง แขวนไว้ตรงนี้ และที่นั่งนุ่มๆที่เราสามารถผ่อนคลายได้ และที่นี่คงจะดีไม่น้อยถ้ามีเครื่อง slot machine สุดโปรดของฉันด้วยมีของเล่นข้างในคอยดูนะจะหยิบอะไรได้ เจ๋ง และฉันไม่สามารถอยู่ในบ้านถ้าไม่มีขนมได้ ตู้เย็นเล็กๆของฉันกับเครื่องดื่มสุดโปรด ฉันกำลังหิวน้ำเลย เอาล่ะมาดื่มกัน เดี๋ยวมานะคิสซี่มิสซี่ฉันต้องตกแต่งภายในบ้านนะ ตรงนี้ต้องมีพรมสีชมพูของโปรดของฉันด้วยแต่มันจะเจ๋งกว่าถ้ามันเป็นพรมลายขวางฉันเลยตัดมันแบบนี้ไง แล้วก็เอามาแปะที่กำแพง เป็นไงล่ะยอดเยี่ยมและที่พื้นเราปูด้วยตัวต่อนุ่มๆวิเศษ รูปถ่ายสุดโปรดของฉันบนผนัง และก็กระจกที่มีไฟเก๋ๆฉันสามารถชื่นชมความงามของตัวเองได้ทุกวันแบบนี้เลย แต่ว่ายังมีบางอย่างขาดหายไป ใช่แล้วเบาะนั่งนุ่มๆ และเครื่องทำป๊อปคอร์นสุดน่ารักพร้อมกับหนังโปรดสักเรื่อง เท่านี้ก็เรียบร้อย เครื่องกดขนมฉันต้องการหมากฝรั่งอีกชิ้น โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งสุดเจ๋งกัน ใช่แล้ว เราสามารถนั่งกระโดดได้ด้วยนะนี่สาวๆดูลูกบอลยักษ์สุดเจ๋งของฉันสิโซฟีเราต้องทำเหมือนกันนะ ใช่แล้วกระโดดด้วยกันมันจังเลย ใช่ฉันเห็นด้วยมันสนุกจริงๆแต่ว่าเริ่มเหนื่อยแล้วบางทีเล่นอย่างอื่นดีไหม อะไรเธอไม่ชอบเหรอแต่ว่าฉันก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะ ฉันเหนื่อยนิดหน่อยแต่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อยากรู้จังเลยว่าไมลี่นึกอะไรได้ โอ้โหเธอเปิดร้านขนมหวานของตัวเองงั้นเหรอ โซฟีเอาแตงโมไปสิฉันจะกินเหมือนกันเพราะฉันก็หิวด้วย เธอนี่เจ๋งจริงๆโอ้แน่นอนขอบคุณนะ น้ำแตงโมอร่อยจัง ฉันทำเองเลยนะดีใจจังที่พวกเธอชอบนะ เควนตินแล้วโซฟีไปไหนอะแปลกจังเลยเมื่อกี้ฉันยังเห็นเธออยู่เลยอะ โซฟีเธออยู่ไหนออกมานะ บางทีอาจจะอยู่แถวๆบ้านของเธอก็ได้ หรือว่าอยู่ข้างในกันนะไปเช็คกัน แม่จ๋า วิ่งแล้วฮักกี้วักกี้ผู้ชั่วร้ายมันคงขโมยโซฟีของเราไปแน่ๆเลย วิ่งแล้วเควนตินเดี๋ยวก่อนนะ
I'm a rock star in real life.
เควนติน เหมือนมันสนใจ
We was doing Grand Theft Auto killing
บ้านของฉันกับคิส ซี่มิสซี่อยู่นะ โอ้ยมันไม่เห็น
home invasions. It was a good night. Take the
ต้องแกล้งเป็นของเล่นนะอย่าขยับ โอ้หายใจได้แล้ววิ่งกันเถอะ เควนตินเธอเป็นเพื่อนที่ดีนะตอนนี้เราจะถูกมันกินแล้วอะไม่ไม่อย่ากินฉัน เดี๋ยวก่อนนะ รองเท้าเหมือนของโซฟีเลยหรือว่าอาจจะเป็นโซฟี ฉันจะเปิดโปงเธอเดี๋ยวนี้ โอ๊ย โอ้ทำลายความสนุกหมดเลยอะ ใช่แล้วตลกมากเลย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกัน งั้นเราไปเที่ยวกันไหม ที่บ้านของฉันเข้าไปเลยเราจะบินกันแล้ว พร้อมแล้ว โอ้โหพวกเราอยู่สูงแค่ไหนเนี่ย ฉันเห็นบ้านของพวกเธอจากตรงนี้ด้วย ว้าวทุกคนมีคาเฟ่เป็นของตัวเองด้วยเจ๋งอะมารีบเต็มร้านเพื่อต้อนรับลูกค้ากันดีกว่า ฉันจะเปิดร้านโดนัทของตัวเองก่อนอื่นแขวนโดนัทอันใหญ่ที่มีชั้นวางที่ผนัง และจากนั้นฉันจะวางขวดโหลที่มีสารพัดของอร่อยไว้ที่ชั้น และฉันตกแต่งโดนัทแสนอร่อยด้วย โอ้ดูสิสวยจังเลย จากนั้นก็มา จัดที่โชว์สำหรับโดนัทสำเร็จรูปกันเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกอันที่ตัวเองชอบได้ แถมฉันยังมีโดนัทเสียบไม้ด้วยนะจะได้ไม่มีใครทำมือสกปรกไง และที่เสียบสำหรับโดนัทแบบว่าเคลือบน้ำตาลแบบพลาสติกนะ และต้องมีน้ำพุช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไว้ใกล้ๆด้วย เพื่อให้เราได้จุ่มโดนัทลงไปไง และมันก็สวยด้วย ฉันคิดว่าฉันเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วล่ะ แล้วใครต่อ งั้นก็เป็นตาฉัน ฉันมีร้านไอศครีมละ ฉันจะติดสติ๊กเกอร์ไอศครีมหลายๆอันไว้ที่ผนังแบบนี้ ใช่แล้วฉันคิดว่าน่าจะพอ ต่อไปก็มาติดตั้งเครื่องกดท็อปปิ้งต่างๆกัน มันทั้งอร่อยแล้วก็สดใสลูกค้าต้องชอบแน่นอน โอ้ ตอนนี้มาจัดวางไอศครีมทุกรสชาติกันดีกว่า ฉันมีทุกรสที่เป็นที่นิยมเลยนะ เหลือแค่ต้องเอาโคนแสนอร่อยมาตั้ง ฉันตกแต่งมันด้วยขนมที่ใครๆก็ชอบ ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว สาวๆเป็นยังไงบ้าง เอ้ย ให้ตายเธอมันหล่นหมดเลย เอ้ย ต้องรีบเตรียมทุกอย่างแล้วเพื่อต้อนรับลูกค้า ก็ได้เจสเธอทำได้ เดี๋ยวลูกค้าจะมาเร็วๆนี้แล้ว ตรงนี้ฉันจะวางกล่องสับใส่อาหารไว้ ส่วนตรงนี้ฉันติดโปสเตอร์ แล้วก็เมนูที่คุณสามารถสั่งได้ ส่วนที่เคาน์เตอร์ก็มีขนมปังและก็ซอส และเตาย่าง เพื่อเราสามารถเสิร์ฟร้อนๆได้ ตอนนี้แค่เหลือจุดไฟ อ๊บ เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ต้องอย่างนี้สิ ร้านอาหารของพวกเธอดูเจ๋งมาก ต้องมีลูกค้ามาลองอาหารของพวกเธอเยอะมากแน่ๆ แต่ก่อนอื่นไม่ใช่แค่จัดร้านเท่านั้น เขาต้องติดป้ายบอกทางด้วย ลูกค้าจะได้มาที่ร้านถูก และที่นั่งกินที่สนามหญ้าแบบนี้จะได้กินได้สะดวกนะ โอ้ว้าว มันออกมาเจ๋งมาก ฉันเห็นลูกค้ารายแรกของพวกเธอแล้ว โอ้โห นั่นมันตำรวจกับโจรนี่ ร้านโดนัทเหรอ ฉันชอบกินมันมากๆนะ แม่ค้าก็น่ารักจังเลย ฉันขอเอาโดนัทอันนี้แหละจ้ะ คุณตำรวจฮะ รู้ไหมผมหิวมากๆเลย ขอโดนัทสักชิ้นได้ไหมครับ ได้โปรด โดนัทงั้นเหรอ เฮ้ย ก็ได้ ฉันคิดว่าในคุกนายคงไม่ได้กินโดนัทแบบนี้แน่นอน เพราะงั้นฉันจะเลี้ยงนายเองสักอันนะ ได้เลยค่ะเลือกได้ดี งั้นจะทำโดนัทสดใหม่และแสนอร่อยด้วย อันแรกจะราดด้วยช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ และอันที่สองจะราดด้วยช็อกโกแลตนม และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle หลากสี กินให้อร่อยนะคะ โอ้มันดูวิเศษมาก งั้นก็ไปกินกันในหัวขโมย ก่อนเราจะไปโรงพักกันนะ กินให้อร่อยเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย เห็นด้วย โอ้ แผ่นดินไหวงั้นเหรอ โอ้โห เป็นหนูน้อยที่ตัวใหญ่จังอะสวัสดีฮะ ผมอยากกินไอติม เอาอันนี้ ได้เลยรอสักครู่ สั่งไอศครีมสตรอเบอรี่1อัน แต่รู้อะไรไหม เราจะให้เจ้าหนูทุกรสชาติไปเลย ผมอยากกินไอติม แน่นอนเอาไปเลย อร่อยจัง โอ้โห ยังมีอะไรอีกด้วย ที่นี่คือร้านขายโดนัทเจ๋งอะอยากกินโดนัทชิ้นใหญ่ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสามารถให้สิ่งที่นายต้องการได้นะ โอ๊ย งั้นผมจะหยิบมันเอง ผมอยากกินมันมากๆสวยจังเลยต้องหยิบเอามาให้ได้เอามาเอามา เอาไม่นะเขาจะทำลายคาเฟ่ของฉันแล้วต้องรีบปรับเปลี่ยนไอศครีมโคนของเขาบางทีอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็ได้นะนี่ดูนี่สิจะทำให้หนูนะ โอ้โหดูเจ๋งอะผมจะลองสิ่งนี้ แล้วก็อร่อยมากด้วยสุดยอดไปเลย โดนัทกับไอศครีมอาจจะดีไปกว่านี้ ขอบคุณฮะ โอ้ฉันมาที่ไหนเนี่ย เธอมาที่ร้านแมคโดนัลด์ไงอยากกินอะไรไหมแน่นอนฉันหิวมากๆเยี่ยมเลยฉันมีไอเดียแล้ว ฉันทำอาหารจานโปรดและยังเป็นเอกลักษณ์ของฉันให้กับเธอนะ มันไม่มีในเมนูด้วยซ้ำเธอเป็นแขกสุดพิเศษเท่านั้น ฉันต้องการนักเก็ตแล้วก็ชีสเยอะๆ ต้องอย่างนี้และจากนั้นก็ม้วนเข้าด้วยกัน พร้อมแล้ว และต่อไปเหลือแค่ใส่ลงไปในแพ็กเกจ แล้วก็เพิ่มเฟรนช์ฟรายด้วย และเธอต้องชอบของเล่นชิ้นนี้อย่างแน่นอน ว้าวมันดูเหมือนฉันมากๆเลย แน่นอนใส่ลงไปในชุด Happy Meal ดีกว่า ใส่เข้าไปสิ ช่วยทำออเดอร์ของฉันได้ดีกว่านี้ได้ไหม ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างปกติดี และจากนั้นก็เทเป๊ปซี่ใส่แก้วให้เธอด้วย ฉันคิดว่าเธอต้องชอบมันมากแน่ๆใช่แล้วเหลือแค่ใส่หลอด เท่านี้ก็เสร็จแล้วกินให้อร่อยนะโอ้เจ๋งจังเลยอยากลองเร็วๆแล้วขอบคุณเฮ้ยแล้วเงินล่ะ เฮ้ยลูกค้าพวกนี้นี่ สวัสดีสวัสดีมีคนบอกฉันว่านายมีไอศครีมที่อร่อยที่สุดในเมืองเนี่ยขอลองได้ไหม ตัวเลือกเยอะมากฉันต้องการช็อกโกแลตแน่นอนไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมทำไอศครีมช็อกโกแลตในโคนช็อกโกแลตให้คุณเอง คุณต้องมีความสุขแน่นอน ใช่แล้วดูสิมันสวยแค่ไหน กินให้อร่อยนะฮะ มันดูดีมากแต่ช่วยทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม มากกว่านี้เหรอฮะไม่มีปัญหางั้นตักใส่อีกลูกก็ได้ มากกว่านี้สิ งั้นก็ตักอีกลูก โอ้ใช่แล้วนี่แหละฉันต้องการ ตอนนี้ฉันจะลองรสชาติของมัน รู้ไหมฉันชอบช็อกโกแลตที่สุดเลยแต่ว่าฉันต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตสูตรเด็ดของฉันลงไปด้วย ตอนนี้มันคือระเบิดช็อกโกแลตชัดๆ ตอนนี้ก็ลองได้ ใช่แล้ววิเศษไปเลย โอ้โหเวนส์เดย์มาที่ร้านของฉัน ขอชุด combo กับเบอร์เกอร์ Grimace Shake ได้แน่นอน ตอนนี้เรามาทำเบอร์เกอร์ให้เวนส์เดย์กัน มันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เธอเคยกินมาเลย ต่อไปก็มาทำ Grimace Shake กัน และจากนั้นเราต้องการบลูเบอร์รี่นะ แล้วก็นมเยอะๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องเทใส่แก้ว แล้วก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยนะ ขอบคุณ มาลองเบอร์เกอร์ก่อน รสชาติก็ปกติดี และ Grimace Shake ล่ะ โอ้ มันจะเริ่มขึ้นแล้ว Grimace Shake เป็นเครื่องดื่มที่ระเบิดได้ ฉันลืมเตือนเธอไปเลย โอ้โห มีลูกค้าเยอะมาก ร้านของพวกเธอเป็นที่นิยมสุดๆยินดีด้วยนะ เจ๋งไปเลย